ผู้ชายจะตกหลุมรักและวิ่งตามผู้หญิงลักษณะแบบนี้ คุณลองสังเกตดูนะคะ ผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้ร้อยทั้งร้อยผู้ชายวิ่งไล่ล่าและวิ่งไล่ตามร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ข้อแรกเลยเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจ อยู่ใกล้แล้วพลานตกหลุมรัก ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะคะ ผู้หญิงที่มีความจริงใจเนี่ย คนสัมผัสได้ เพื่อนๆ คนรอบข้างของเธอสัมผัสได้ แล้วตกหลุมรักเธอเช่นกันค่ะ จุดเด่นคือวิธีนี้นะ คนที่มีความจริงใจคือทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ล่าและวิ่งตาม สเต็ปถัดไปข้อที่สองค่ะ การแสดงออกถึงการแบบตรงไปตรงมา พูดคุยแสดงออกถึงความจริงใจ ไม่ได้โกหกตั้งแต่แรก อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ จำเอาไว้เลยคีย์สำคัญของความสัมพันธ์คือ การที่คุณเริ่มต้นด้วยการโกหกอะ ชีวิตคุณจะพังไม่เป็นท่า แต่การที่คุณเริ่มต้นนะคะ ด้วยการจริงใจไม่ได้โก